เอยโย hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI แล้วก็อยู่กับเกม Blox Fruits อีกแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนเนี่ยมาหาเบ็ดใหม่ครับ นี่เลย Gold Rod ก็ อันดับแรกนะ ทุกคนนะครับจะต้องมีเลเวลในการตกปลาเนี่ย20 ก่อนนะ มันเป็นเลเวลที่มองไม่เห็นนะทุกคน มันจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อทุกคนเวลเลื่อนนะครับ หรือไปเช็คกับ NPC แต่จริงๆไม่ต้องคอยเช็คก็ได้ครับ ตกไปเรื่อยๆ พอเวลาแบบเวลมันเลื่อนเนี่ยก็ลองสังเกตดูครับว่าเลเวลตกปลาของเราเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วเนาะอ่ะพอ 20 นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการหา NPC นะครับที่มีชื่อว่า Anchor ก็มันเกิดทั้ง 3 โลกเลยนะทุกคนไอตัว Anchor เนี่ย ถ้าเป็นโลกหนึ่งนะครับ จะอยู่นี่เลยท่าเรือของ เกาะสกาย ส่วนถ้าเป็น Anchor ของโลก 2 นะครับ มันจะอยู่ตรงท่าเรือที่เอาไว้ไปโลก 3 แล้วก็ส่วนของโลก 3 นะครับ ก็คือมันจะอยู่บริเวณของไฮด้าทาวนะย้ำนะครับว่าไฮด้าทาวที่มันมีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับลมพาดแม่น้ำอยู่เนาะก็ไปตรงนั้นได้เลย สังเกตดูครับมันจะมี NPC ตัวเนี้ยยืนอยู่ทุกคนอ่ะตามในคลิปผมเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้นะครับก็คือไอตัว Anchor เนี่ยพอเลเวล20 แล้วใช่ไหมหาเจอแล้วใช่ไหมครับ ผมเนี่ยไปทำ quest กับมัน จริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่าผมนะครับก็ไม่รู้ 100%นะทุกคนว่าวิธีในการได้รับมาเนี่ยมันต้องทำ quest หรือเปล่า หรือว่าไม่เกี่ยวนะครับ คือมันมีหลายเหตุผลมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็นี่เลยนะ คือผมเนี่ย มาที่โลกที่ 1 นะทุกคน ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครอยากได้ง่ายๆเนี่ยมาโลก 1 เพราะว่าโลก1เนี่ยมันได้ง่ายกว่าโลก 2 โลก 3 นะครับ เพราะว่าอะไรก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง อ่ะนี่ครับทุกคนให้เราเนี่ยมาทำ quest นะครับ จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า quest เนี่ยเกี่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็มารับแล้วก็ทำไปเถอะทุกคน แต่มันจะมี delay ของแต่ละ quest อยู่ครับ อย่างเช่นเราทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะต้องรอ 10 นาทีนะ 10 นาที 5 นาทีถึง 10 นาทีเนี่ยแหละ พอเวลามันครบ 5 นาทีทุกคนก็ลองมารับดูนะครับ ถ้ามันรับได้เนี่ยก็โอเค แต่ถ้ารับไม่ได้ก็น่าจะเป็น 10 นาทีนะ อารมณ์ประมาณนี้แหละ 5-10 นาทีเนาะ ทีนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่อง quest เนี่ยมันจะมีอยู่ 4 pattern ครับทุกคน pattern แรกนะครับก็คือตกปลาให้ได้ตามเวลาที่กำหนด แล้วก็เอามาส่งให้มันนะครับ แล้วก็ pattern ที่2เนี่ยก็คือตกปลาตามที่มันกำหนดนะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะกำหนดเป็นระดับของปลานะครับ แล้วก็ pattern ที่3นะครับก็คือให้เราเนี่ยตกให้ได้ perfect นะครับ คือกดหลอดเขียวๆอะให้ได้ perfect 3ครั้ง ไม่ต้องติดกันนะ แล้วก็ตกปลา 3 ตัวอ่ะแค่นี้ครับ แล้วก็ pattern สุดท้ายนะครับ จะเป็นการใช้ skill ของเบ็ดครับทุกคน ก็คือเวลาเราตกปลาได้เนี่ยให้เราใช้ skill ของเบ็ดเนาะอ่ะ3ครั้งแค่นี้ครับ quest จะมีอยู่4 pattern แล้วมันก็จะ random วนไปเรื่อยๆครับแล้วแต่นะว่าเราจะได้ quest ไหนเพราะว่ามัน random ตลอดแต่มันจะมีอยู่แค่4 pattern นี้ครับ ต่อไปนะครับเรามาดูสาเหตุกันว่าทำไมนะครับผมถึงให้ทุกคนมาทำที่โลกที่1เพราะว่ามันได้ง่ายกว่าโลกที่2แล้วก็โลกที่3ใช่ไหมครับคือผมไม่รู้ว่าเกมมัน bug หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้นะครับผมปลดล็อกทั้งเบ็ดแล้วก็เหยื่อได้หมดแล้วนะเนี่ยครับเหยื่อ2อันก็ปลดล็อกแล้ว แล้วก็เบ็ดนะครับก็ปลดล็อกแล้ว แต่พอผมนะครับไปที่โลก2แล้วก็โลก3เนี่ยไอเบ็ดแล้วก็เหยื่อของเรานะครับมันล็อกเหมือนเดิมทุกคนผมไม่แน่ใจนะว่ามันบั๊กไหมหรือผมไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับระบบเกมเนาะแล้วถามว่าอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับพี่แบบพี่ทำภารกิจโลก1ไปเสร็จเรียบร้อยละ โลก1นะครับมันก็เลยปลดล็อกพอไปโลก2เนี่ยก็ต้องไปทำภารกิจอีกใช่ปะจริงๆอ่ะทฤษฎีนี้นะครับผมก็คิดแล้วแต่มันไม่ใช่ครับเพราะว่าน้องในดิสผมเนี่ยที่รู้จักกันอ่ะที่เล่นเกมด้วยกันนะ คือเขานะครับทำภารกิจจากโลก3เนี่ยนานมากแต่ไม่มีอะไรปลดล็อกเลยครับทีเนี้ยผมก็ลองให้เขานะครับมาโลกที่1ก็คือโลกที่1เนี่ยมันปลดล็อกหมดเลยโดยที่ไม่ได้ทำ quest เลยครับ อ่ะทฤษฎีนี้เนี่ยก็ล้มไปละคือทำภารกิจของแต่ละโลกนะครับเพื่อให้มันปลดล็อกของโลก1โลก2โลก3ไปเรื่อยๆใช่ไหมก็นั่นแหละครับทฤษฎีนี้เนี่ย เป็นไปไม่ได้ แล้วก็ต่อไปนะครับผมพยายามจับ pattern โดยการ ทำ quest แล้วก็นับจำนวนนะครับผมก็ลองนับจำนวนดูละมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะ อันนี้คือผมทำในโลกที่3นะครับ10 quest ก็แล้ว10กว่า quest ก็แล้วนะครับเนี่ยจนผมมาโลก1ใช่ไหม ทีเนี้ยผมมาโลก1นะครับทุกคนผมทำประมาณ 4-5 ภารกิจอะคือผมปลดล็อกหมดเลยเว้ย ก็แนะนำนะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยมาทำที่โลกที่1นะครับ อย่างที่บอกครับผมไม่รู้สาเหตุแบบ 100% เนาะว่าสรุปแล้วเนี่ย มันต้องการอะไรกันแน่ หรือจริงๆอาจจะไม่ต้องทำ quest เลยหรือเปล่า สาเหตุที่ผมคิดแบบนั้นนะครับก็คือผมเนี่ยเริ่มจับ pattern ได้แล้วใช่ไหมผมมาทำโลกแรกนะครับภารกิจ1ภารกิจ2เนี่ย ผมเปิดแค่อันเดียวนะแต่พอภารกิจที่3นะครับผมก็ได้แบบต่อเนื่องเลยคือปลดล็อกเหยื่อครบหมดเลยครับ ทีนี้ผมก็ว่าเฮ้ยภารกิจต่อไปเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะเราอาจจะได้เบ็ดเลย ผมก็รับมาอีกนะครับ ทีเนี้ยมันก็ได้เบ็ดจริงๆไว้ทุกคนแต่มันอยู่ตรงนี้นิดนึงครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับช่องเบ็ดของผมเนี่ยปลดแล้วใช่ไหมแต่ quest ที่ซ้ายมือของผมเนี่ยผมยังไม่ได้ส่ง quest เลยนะ คืออันนี้ผมยังไม่ได้ส่ง quest เลยแต่ทำไมเบ็ดมันปลดล็อกให้ผมแล้ว งงไหม ผมเลยงงเลยแล้วสรุปแล้วมันต้องทำไหมว่า quest เนี่ย อยู่ๆมันก็ปลดล็อกให้เรื่อยๆเลยครับทุกคน มันก็เลยทำให้ผมนะครับ งงไปหมดเลยนะ งงแบบงงมากอะทุกคน ใครรู้สาเหตุจริงๆเนี่ยว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงไปโลก2โลก3แล้ว เบ็ดของเราก็ยังไม่ปลดล็อก แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องทำ quest ไหม ทำไมแบบโลก1ปลดล็อกหมดแล้วไปโลก2โลก3เอ้าก็ยังไม่ปลดล็อกอีกอ่ะแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นของ craft เนาะใช้เงิน500,000ใช้ไม้4อันแล้วก็เศษเหล็ก3อันนะครับก็ค่อนข้างง่ายนะง่ายมากเลย อันนี้ผมจะไปโลก2ให้ดูนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ท่าเรือที่กำลังจะไปโลก3แล้วนะเนี่ยครับไอตัว anchor กดคุยกับมันครับเห็นไหมทุกคนในโลกที่1อ่ะเราปลดล็อกได้หมดแล้วนะแต่พอมาโลก2นะครับคือล็อกหมดเลยเห็นปะ เนี่ยล็อกหมดเลยครับขนาดเบ็ดเนี่ยยังกดเข้าไปไม่ได้เลยนะ แต่ไปที่โลก1เนี่ยได้ง่ายมากทุกคนคือแต่ละคนเนี่ยไปแป๊บเดียวก็ได้กลับมาแล้วนะครับแนะนำว่าให้ไปทำที่โลก1นะต่อให้มันจะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยก็ทำไปก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับขนาดในวิกิเองก็ยังงงเลย <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเป็นอะไรแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบั๊กปะแต่ถ้ามันเป็นบั๊กทำไมเกมไม่แก้สักทีคือนี่มันก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับผ่านมาจะ1วันเต็มๆแล้วอะทุกคน ก็งงๆอยู่นะครับแล้วถ้าถามว่าไอ้ทฤษฎีที่คิดเมื่อกี้นะครับก็คือเราต้องไปปลดภารกิจของแต่ละโลกหรือเปล่าเนี่ยอันนั้นก็ล้มไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ทฤษฎีที่2เนี่ยก็คือทำภารกิจหรือเปล่าไอ้ทำภารกิจเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะใช่แต่ทำไมผมไปโลกที่1อ่ะผมยังไม่ทันส่ง quest เลยเว้ยทุกคนคือเบ็ดผมมันก็ปลดล็อกให้แล้วอ่ะ แล้วถ้าถามว่าระหว่างนั้นอะระหว่างรอ cooldown ของ quest นะครับผมไปทำอะไร ผมก็ยืนเฉยๆครับผมไม่ได้ไปตกปลาผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะ บางคนก็อาจจะบอกเฮ้ยมันเป็นที่มาร์ทเบ็ดหรือเปล่าครับมาร์ทเบ็ดเนี่ยผมก็ลองแล้วครับไม่ได้นะ กลับไปใช้เบ็ดเดิมที่มาร์ทเยอะเนี่ย มันก็ล็อกเหมือนเดิมครับ แล้วก็อาจจะเป็นที่เลเวลในการตกปลาหรือเปล่าอันนี้ก็ผมคิดว่าไม่ใช่ครับเพราะระหว่างที่ผมรอ quest เนี่ยผมก็ยืนเฉยๆก็อย่างที่บอกผมไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ละทฤษฎีตอนนี้คือใช้ไม่ได้เลยสักอย่างเดียว อาจจะเป็นจำนวน quest ที่ทำไหมก็ไม่ใช่อีกครับทุกคนบางคนทำ2 quest บางคนทำ3บางคนทำ3-4 quest ก็ปลดล็อกครบแล้วอย่างเงี้ย งงไหม <laughs> แล้วยิ่งมาโลก2โลก3ปลดล็อกไม่ได้อีก งง โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีเพียงเท่านี้นะที่อธิบายได้นะครับส่วนใครที่รู้จริงเนี่ยช่วยคอมเมนต์หน่อย โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนไม่มากก็น้อยนะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย